สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวต้นลองกองมาเล่าให้ฟังครับ ในสวนบ้านไร่ใจพอเพียงครับ ปลูกมาก็หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่พศสองห้าห้าหกครับ ก็เกือบสิบปีแล้วครับ เพิ่งออกลูกงวดแรกครับ ก่อนรับชมก็กดติดตามให้ดาครับ บังเอิญนะครับ ที่ได้ลูกมันครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่มีลูกครับ ก็รดน้ำมันตลอดนะครับ บังเอิญปีนี้ฝนมันแรงครับ ช่วงเมษาพฤษภามันแรงจัดครับ ก็ไปดูต้นมันก็เห็นใบมันร่วงเมืดครับ ก็คิดว่ามันจะตายครับ ก็เลยอัดน้ำเต็มที่ครับ ผลปรากฏว่ามันก็แตกใบออกยอด ออกดอกออกผลมาให้ชมครับ เหลือเชื่อครับ บังเอิญแท้ๆครับ เพิ่งรู้ว่าให้มันอดน้ำนานๆครับ ประมาณสักสิบห้าวันวันนี้ครับ มันก็จะออกดอกออกลูกให้เราครับ ที่ถ่ายมาให้ชมนี่อยากบอกว่าบ้านเราก็ปลูกลองกองได้ครับ ไม่เชื่อก็มาดูในสวนผมนี่ครับ ตอนนี้มีทั้งลูกสุกแล้วก็มีลูกยังไม่สุก ลูกน้อยๆก็ยังมีอยู่ครับนี่ครับ ปลูกได้ครับ ก็ ก็เพิ่งรู้วิธีการนี่ครับ ทำไมมันถึงออกลูกได้ครับ ต้องปล่อยให้มันแรงๆครับ ปล่อยให้ใบมันร่วง ใบมันแห้งเลยนะครับ แล้วค่อยใส่น้ำมันครับใส่ปุ๋ยรดน้ำตามปกติครับ รอมาเจ็ดปี แปดปี เก้าปีก็แล้วครับ มาปีนี้ปีที่สิบ ก็ปล่อยเลยครับ กะว่า ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งแหละครับ ก็เห็นมันร่วงก็เลยเสียดายก็เลยเอารถเอาน้ำไปรดมันครับใส่ใหญ่เลย ก็เป็นผลดีครับเหลือเชื่อครับ ก็ไม่ปลูกมากหรอกครับปลูกไว้สองต้นทดลองดู เห็นผลแล้วครับเดี๋ยวจะต้องไปซื้อ ต้นเบี้ยกามาปลูกเพิ่มอีกครับ เขาบอกว่าอายุมันต้องหกปีขึ้นครับมันถึงจะออก ออกลูกมาให้ดูครับ ก็มีคนบอกอยู่เหมือนกันว่า ไม่ต้องรดน้ำมันดอกปล่อยมันเลยแต่เราก็กลัวมันตายครับก็รดทุกวันครับ วันไหน มันต้องปล่อยให้มันแรงๆครับให้ใบมันร่วงเลยครับ แล้วมันถึงจะออกดอกออกผลมาครับ ที่แรกสงสัยว่า มดแดงไฟคงจะกินรากมันแล้วครับไม่คิดว่ามันจะสลัดใบครับ ตอนแรกผมเห็นใบมันร่วงหมดครับผมก็ว่ามันตายแล้วครับ ผมก็ว่ามันตายแท้ๆครับ ผมก็เลยเอาน้ำไปรด มันดูครับ มันก็ออกออกใบมาใหม่ครับ ออกช่อออกลูกมาครับ เป็นไปได้ครับ บางคนก็บอกว่า ต้นลองกองอ่ะธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละว่างั้น แล้วเราก็ไม่เชื่อเนาะก็เลยมาประสบการณ์ตัวเองครับถึงจะรู้ว่าโอ้เป็นแบบนี้เอง พี่น้องบ้านเราคนที่จะปลูกลองกองก็ผมรับรองว่าปลูกได้แน่นอนครับ รสชาติก็ใช้ได้ครับ แต่เสียดายครับมันใช้เวลานานครับห้าหกปีครับมันถึงจะออกลูกครับ เพิ่งมาดู เห็นเปลือกเต็มต้นเลยกระรอกกระแตนกกินหมดครับก็เลยต้องเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเราครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าผมก็จะหา สิ่งดีๆมา ให้พี่น้องได้รับชมอีกครับ สิ่งไหนที่ว่าดี ถ้าปลูกแล้วเห็นผลผมก็ จะมาบอกพี่น้องครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ